สวัสดีค่ะคุณผู้ชมที่น่ารักทุกท่าน ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่ช่อง KKMovie กันอีกครั้งนะคะ หนังที่จะนำมาสปอยในวันนี้ก็คือเรื่อง Open the Coffin โลงอาถรรพ์เปิดจองวิญญาณ ถ้าคุณผู้ชมพร้อมกันแล้ว ก็ไปชมขี้คุยสปอยกันได้เลยค่ะ
ซึ่งเรื่องนี้นะคะเป็นหนังสยองขวัญที่สร้างมาจากเรื่องจริง ซึ่งเป็นคดีที่โด่งดังจากจีน ในเรื่องการปล้นสุสานฮั่นในภูเขาต้าอิงเมื่อปี 2552 เป็นการฆาตกรรมที่แปลกประหลาดสุดๆ เพราะว่าศพของผู้ตายนั้นจะมีตุ่มพุพองตามตัว ดวงตาเบิกโต หน้าผากจะมีรู และดินที่ติดเท้าศพนะคะ จะมีกลิ่นคาว คล้ายกับดินที่สุสาน ซึ่งเสินชุนเหอเขาได้เข้ามาทำคดีนี้ เขาเห็นว่าศพคนตายเนี่ยตายผิดธรรมชาติ เขาเลยเอาศพส่งไปชันสูตร เพื่อให้แพทย์ผ่าพิสูจน์หาข้อเท็จจริง และหมอก็ได้ดึงตะปูที่เสียบอยู่ระหว่างคิ้วของศพนำมาเก็บเพื่อเป็นหลักฐาน แต่ก็มีบางอย่างโผล่ออกมาคล้ายดอกเห็ดที่ปากของศพ ซึ่งหัวหน้าเฉินเขาก็สันนิษฐานว่าน่าจะเป็นพิษที่อยู่ในร่างกาย และเมื่อเขาสืบลึกๆลงไปนะคะ คนตายเป็นพวกเดียวกันกับโจร500ที่ไปปล้นสุสาน พวกเขาอาจจะฆ่ากันเอง หรืออาจจะเป็นอาถรรพ์จากสุสาน หรืออาจเป็นฝีมือของคนสวดดวงวิญญาณ เรามาลุ้นไปพร้อมๆกันเลยค่ะว่าเฉินชุนจะสืบต้นตอของการตายในครั้งนี้อย่างไร หนังได้เริ่มต้นขึ้นที่ห้าพญาโจร พวกเขาเนี่ยพากันเข้ามาขโมยของของคนตายที่สุสานนะคะ แต่พวกเขาก็เห็นเถาวัลย์ประหลาดที่คอยไล่ตามพวกเขาทำให้พวกเขาวิ่งหนีเข้ามาข้างใน จนมาถึงประตูห้าพญาโจรก็พากันงัดประตูเข้าไปด้านใน ซึ่งข้างในนี้เป็นห้องโถงที่มีขนาดใหญ่ และพวกเขาก็เห็นศพคนตายเป็นสิบหัวหน้าโจรมันเลยบอกว่าน่าจะเป็นศพของคนขุดสุสานและใจกลางห้อง ก็มีโลงศพโลงหนึ่งตั้งอยู่นะคะ พอพวกเขาเห็นเท่านั้นแหละ ก็รีบพากันเข้าไปงัด พอโลงศพเปิดกลิ่นพระบิดา ก็พุ่งเข้ามาตามดังของพวกเขา พวกเขาเหม็นกันจนล้มละเนระนาดและข้างในโลงนะคะ ก็มีศพหญิงสาวที่ยืนอมลูกแก้วอยู่ นายโจรคนหนึ่งเลยไปหยิบเอาลูกแก้วออกมาจากปากศพนั่น และเพื่อนๆทุกคนก็พากันเก็บเอาสมบัติยัดใส่กระเป๋า จู่ๆศพของหญิงสาวก็ได้หายวับออกจากโลง มันเลยทำให้พวกเขาขนลุกซู่ และศพของหญิงสาวก็ได้มายืนอยู่ด้านหลังของพวกเขา พอนายโจรคนนี้เห็นนะคะ มันก็วิ่งถอยออก แต่มันก็ดันล้มลง ซึ่งมือของมันเนี่ยได้ไปคุบกลไกบางอย่างของสุสาน มันก็เลยทำให้ประตูกับดักที่เขาทำไว้เนี่ยเปิดออกนะคะ ซึ่งเจ้าโจรเหล่าไปมันก็ยืนอยู่ตรงนี้พอดี เลยทำให้มันตกลงไปนะคะ แล้วประตูกับดักก็ปิด แล้วผีผู้หญิงตนนั้นนะคะ ก็ปลุกผีทุกตนให้ลุกขึ้นมา ผีทุกตัวลุกขึ้นมาแล้วก็เดินเข้าหาพวกโจร500 ภาพก็ได้ตัดมาที่สถานีตำรวจ หัวหน้าเฉินชุนเหอสะดุ้งตื่นเพราะเสียงโทรศัพท์ ซึ่งลูกน้องโทรมา แล้วเขาก็ได้บอกหัวหน้าว่ามีศพอยู่ที่นิวเจียกัวเฉินชุนรีบมายังที่เกิดเหตุทันทีพอมาถึงนะคะลิงจือเขาก็ได้บอกว่าก่อนที่หมอนี่จะตายเนี่ยชาวบ้านเขาได้ยินหมอเนี่ยร้องโวกเวกโวยวายไม่รู้ว่าไปโดนตัวไหนมาพอเช้าก็เห็นเขาเป็นศพแล้วซึ่งลักษณะการตายของเขานะคะจะมีแผลผุพองตามตัวดวงตาเขาก็เบิกโตเหมือนสะดุ้งตกใจสุดขีดเลยระหว่างคิ้วทั้งสองก็จะมีรูอะไรบางอย่างและดินที่ติดอยู่ในรองเท้าของเขาเนี่ยมีกลิ่นคล้ายดินที่สุสานเลยหัวหน้าเฉินเขาก็สันนิษฐานว่านายคนนี้เนี่ยต้องเข้าไปสุสานก่อนเขาตายแน่ๆแต่พอมองไปรอบๆห้องของผู้ตายนะคะเหมือนเขาจะทำพิธีกรรมอะไรบางอย่างก่อนตาย และหัวหน้าเฉินเขาก็บอกให้ลูกน้องเนี่ยเอาศพกลับไปชันสูตรซึ่งคนที่แจ้งความก็คือเหล่าหลินเขาเป็นเจ้าของร้านยาจีนและพระเอกก็เลยเดินไปหาเหล่าหลินเหล่าหลินเลยบอกกับพระเอกว่ามันเป็นฝีมือของมือผีโจรปล้นสุสานแน่ๆและหัวหน้าเฉินเขาก็เลยหันไปถามลูกน้องว่าเจ้าหมอนี่เป็นใครเหล่ากลางเลยบอกกับเฉินฉุนว่าเจ้าหมอนี่เขาเคยให้การเรื่องของการขโมยของที่สุสานกับตำรวจต่อมาลูกเมียเขาถูกรถชนเสียชีวิตแล้วคนขับก็หนีไปเขาเลยเชื่อว่าเป็นฝีมือของพวกมือผีแล้วหัวหน้าเฉินเลยถามเหล่าหลินว่าทำไมถึงเชื่อว่ามือผีเป็นคนทำซึ่งเหล่าหลินก็ตอบว่าเขาเนี่ยสะกดรอยตามเจ้าหมอนี่เข้าไปที่สุสานและเหล่าหลินเขาก็ย้ำกับเฉินฉุนว่ามือผีมันกลับมาแล้วพระเอกก็เลยถามว่ามือผีเนี่ยมีคนเดียวหรือเขาเลยตอบพระเอกว่ามือผีเนี่ยมีหลายคนผมเคยถามคนที่เคยเจอมามันไม่ใช่คนเดียวและพวกเขาจะตอกตะปูในศพด้วยเขาตอกเพื่อสะกดวิญญาณไว้ซึ่งพระเอกก็ไม่ได้เชื่อเรื่องงมงายพวกนี้นะคะเขาก็เลยตัดบทไปและก็ห้ามเหล่าหลินมายุ่งกับคดีนี้เหล่าหลินเขาก็บอกกับพระเอกแบบเศร้าๆว่าลูกเขาเมียเขาตายเพราะฝีมือของพวกมือผีแล้วเหล่าหลินเลยเอาอมยิ้มเลิกบุหรี่ให้เชิญฉุนแล้วเดินออกไปภาพก็ได้ตัดมาที่ห้องชันสูตรค่ะซึ่งหมอบอกว่าศพของผู้ตายเนี่ยเกิดจากถูกพิษอะไรบางอย่างพวกเขาเก็บสารคัดหลั่งที่จมูกของผู้ตายและหมอก็เอาครีมดึงตะปูออกจากหน้าผากของศพและมาเก็บไว้เพื่อเป็นหลักฐานนะคะจู่ๆก็มีดอกเห็ดสีดำค่อยๆโผล่ออกมาจากปากศพซึ่งหัวหน้าเฉินเขาก็ได้สันนิษฐานว่าอาจจะเป็นพิษที่อยู่ในร่างกายของศพก็เป็นได้และพวกเขาต้องหาคนที่เป็นคนตอกตะปูให้ได้เพราะว่าเขาคนนี้คือกุญแจสำคัญในคดีนี้เลยล่ะค่ะต่อมาลี่จือลูกน้องของเขาก็ได้บอกกับพระเอกว่าเขาเนี่ยหาคนเชิญดวงวิญญาณเจอแล้วพวกเขาเลยรีบขึ้นรถพากันออกไปภาพที่เห็นนะคะชายคนนี้มีตุ่มพุพองเต็มตัวซึ่งเขาถูกมัดมือมัดเท้าอยู่กับเก้าอี้นะคะอาการของเขาไม่ค่อยสู้จะดีนักพวกเขากำลังทำพิธีไล่วิญญาณร้ายหมอสวดก็ทำพิธีอัญเชิญดวงวิญญาณออกแล้วพวกตำรวจก็เข้ามาค่ะมาจับคนสวดดวงวิญญาณซึ่งนางก็บอกว่ามีวิญญาณร้ายมาเอาเข้าไป เขาต้องทำพิธีช่วย และจู่ๆก็มีลมพัดมาอย่างแรง ชายคนนี้ตัวสั่นเหมือนผีเข้า ดวงตาเขาเริ่มเบิกโตขึ้นมา เขาเห็นผีผู้หญิงที่อยู่ในสุสาน มันก็เลยทำให้เขากลัวสุดขีด เขาตัดสินใจวิ่งไปบีบคอผีสาวตนนั้น แต่ว่าผู้หญิงที่ถูกบีบคอนี่นะคะ มันไม่ใช่ผี มันเป็นเมียของเขานั่นเอง ซึ่งนายคนนี้เขาเกิดภาพหลอนนะคะ หัวหน้าเฉินเลยรีบพาตัวเขาส่งโรงพยาบาล และจับคนสวดวิญญาณมาเข้าคุกขี้ไก่ และในระหว่างที่ส่งคนป่วยเข้าโรงพยาบาลนะคะ เขาก็สิ้นใจในระหว่างทาง หัวหน้าเฉินเขาก็ได้สอบปากคำของคนสวดวิญญาณ ซึ่งนางก็ยอมรับว่านางหลอกชาวบ้านเพื่อหาเงิน แต่เรื่องที่ว่าผู้ตายนั้นถูกตะปูเสียบ อันนี้คือเขาไม่รู้เรื่องนะคะ และนางก็ยังบอกกับหัวหน้าเฉินอีกว่า เมียของเขาได้บอกว่าก่อนที่เขาจะเป็นแบบนี้เนี่ย เขาได้ไปตลาดหลิงเชิงมา พอได้ความแบบนั้นพระเอกกับลูกน้อง เลยไปที่ตลาด พวกเขามาตามหาป้านเหมียนลั่วกัว ชายใส่หน้ากากประหลาด ซึ่งเป็นหมอดูชื่อดังในย่านนี้ พอทั้งสองเข้ามาป้านเหมียนลั่วกัว เขาก็ได้พูดแต่เรื่องวิญญาณนะคะเฉินชุนก็เลยเอารูปคนตายทั้งสองคนให้เขาดู และก็ถามเขาว่าคนพวกนี้เนี่ยยังมีพรรคพวกอีกไหม แต่หมอดูก็บอกว่าเขาไม่ได้เก่งอะไรขนาดนั้น แค่ช่วยคนอื่นสืบข่าวเล็กๆน้อยๆเท่านั้นเอง แล้วพระเอกก็เลยถามเรื่องการตอกตะปูสะกดวิญญาณ ซึ่งหมอดูก็เลยตอบว่าตะปูสะกดวิญญาณเนี่ยจะสะกดวิญญาณให้อยู่ในร่างกายในตำแหน่ง3จิต7วิญญาณได้ เขาน่าจะรวบรวมวิญญาณให้ตรงกับปัจจธาตุถ้ารวมทุกอย่างให้ครบได้ วันขึ้น7ค่ำในเทศกาลคือหลานเถินเจีย ก็จะยืมวิญญาณมาเปลี่ยนชะตาได้ แล้วหมอดูก็เอายันให้พระเอก แล้วก็ย้ำว่าให้เขาเชื่อในเรื่องดวงวิญญาณ พระเอกก็เลยให้เงินแล้วก็เดินออกมาได้สักพักนะคะ เขาก็เห็นชายคนหนึ่งกำลังจะขายสมบัติให้ชายอีกคน เฉินชุนเขาก็เลยเดินกลับไปดูนะคะ พอเฉินชุนจะจับชายคนนั้นก็ดึงสมบัติกลับคืนนะคะ ทำให้มือเขาถูกวัตถุนิดเดียวเอง แต่เขาก็เอามาดมดู ปรากฏว่ากลิ่นของวัตถุนั้นเนี่ยมันคล้ายกลิ่นที่สุสาน พระเอกรีบจับกระเป๋า แต่ชายผู้นั้นก็ไหวตัวทัน รีบดึงกระเป๋ามาแล้วก็วิ่งหนี พระเอกวิ่งไปเตะตูดของชายคนดังกล่าวจนล้ม แล้วเขาก็ใส่กุญแจมือ ซึ่งชายคนนั้นบอกว่าสมบัติเนี่ยไม่ใช่ของเขา มันเป็นของพี่เขยของเขาเอง ซึ่งเขาเนี่ยแอบขโมยมาขาย แล้วเฉินชุนก็เลยถามถึงเรื่องพี่เขยของเขา ซึ่งเขาก็ตอบว่าพี่เขยของเขาเนี่ยได้ตายไปแล้ว ภาพก็ได้ตัดมาที่บ้านพี่เขยของเขา ซึ่งพวกเขาเนี่ยกำลังทำพิธีศพและกำลังจะปิดโลงนะคะ แต่พี่สาวก็รอให้น้องชายกลับมาก่อน แต่เวลามันก็จะเลยเที่ยงคืนแล้วนะคะ ซึ่งมันจำเป็นต้องปิดฝา พอฝาโลงปิดทุกคนก็กำลังจะแยกย้ายกันกลับ เหล็กที่ฝาโลงก็เริ่มถอนออก และฝาโลงนั่นดันเปิดเองนะคะทำให้ทุกคนกลัวและวิ่งออกจากบ้านทันที รถพระเอกกำลังวิ่งมาบนถนน มันก็เลยทำให้เกือบชนคนพวกนี้ตาย และคนพวกนี้ก็บอกว่า ผีผีคนตายคืนชีพ เฉินชุนกับลิ่งจือ เขาเลยรีบเข้ามาตรวจสอบในบ้านนี้ทันที และเขาทั้งสองก็เห็นฝาโลงที่เปิดอยู่ ซึ่งข้างในเนี่ยไม่มีศพแล้วนะคะ จู่ๆก็มีคนวิ่งแวบๆ ทั้งสองเลยพากันวิ่งตาม สิ่งนั้นมันวิ่งขึ้นชั้นบนของบ้าน ซึ่งชั้นบนเนี่ยมันก็มีหลายห้องนะคะ พระเอกเลยบอกกับลูกน้องว่าให้แยกกันหาคนละห้อง ลี่จือได้เข้าไปอีกห้องหนึ่ง ห้องนี้มีหุ่นยืนเรียงรายหลายตัวเลยทีเดียวนะคะ ใจหนึ่งเขาก็กลัวนะคะ อาจจะเป็นผีก็ได้ แต่อีกใจหนึ่งก็ต้องหาความจริง เขาเดินเลาะส่องไฟฉายไปเรื่อยๆ จู่ๆ ก็มีศพเดินได้โผล่เข้ามาหาเขา ซึ่งมันทำให้เขาตกใจอย่างแรง ร้องจนเสียงหลง พระเอกก็รีบเข้ามาช่วยทันทีนะคะ แล้วจับชายคนดังกล่าวใส่กุญแจมือ ซึ่งชายคนนี้เนี่ยเริ่มมีตุ่มพุพองขึ้นตามตัวแล้วนะคะ แล้วพระเอกก็เลยจับเขาส่งโรงพยาบาล และในระหว่างที่เขาวิ่งมาช่วยลี่จือ เขาก็ได้ทำบัตรตกในที่เกิดเหตุ แล้วก็มีมือปริศนามาเก็บบัตรของเขาไปค่ะ ตำรวจก็นำเมียเขามาให้ปากคำด้วย ซึ่งเมียของเขาก็ให้การว่าผัวเธอเนี่ยได้ไปที่สุสานและเอาสมบัติมาเยอะแยะเลย และแล้วเขาก็เริ่มมีอาการกลัวอะไรบางอย่าง เธอก็เลยให้สามีแกล้งตาย ตอนลงไปนอนโลงศพก็ยังดีๆอยู่ แต่พอออกมาจากโลงเขาก็กลายเป็นบ้า ซึ่งพวกตำรวจเขาก็สันนิษฐานว่าคนพวกนี้อาจจะขัดแย้งในเรื่องการแบ่งสมบัติอาจจะฆ่ากันเอง แล้วพระเอกเลยสั่งให้เหล่ากลางไปดูที่เกิดเหตุอีกที และให้ลี่จือไปเฝ้าตาโล้นที่โรงพยาบาล หานปิงพอได้ผลตรวจ เธอก็เอาผลตรวจนั้นมาให้พระเอกดู แล้วก็บอกกับพระเอกว่า จากผลการชันสูตรในตัวของตาโล้นและอ้วนผอมมีสารเฮนเบนอยู่ ซึ่งสารนี้มันทำให้คนเป็นบ้า และอีกชนิดก็คืออะโคนิทีน ซึ่งมันทำให้พวกเขาเกิดภาพหลอน พวกเขาจะฆ่าคนได้ ในตำรายาอะโคนิทีนสามารถใช้ชะเอมแก้พิษได้ แล้วหานปิงเธอก็เหลือบไปเห็นที่กระดาน เห็นผ้ายันต์ที่พระเอกติดไว้ เธอเลยถามพระเอกว่ามันคืออะไร พระเอกก็ตอบกับหานปิงว่า มันเป็นความเชื่องมงายของชาวบ้าน เธอก็เลยเอ่ยต่อว่า ในบางครั้งคนที่ไม่มีทางไปแล้ว เขาก็ต้องหาความเชื่อแบบนี้เพื่อเป็นที่ปลอบใจของเขา มันเลยทำให้พระเอกนึกถึงคำพูดของหมอดู เขาปะติดปะต่อเรื่องการตายของแก๊งโจร 500 พระเอกเอาการตายกับทาสมาประกบกัน เขาสันนิษฐานว่าคนร้ายต้องซ่อนตัวในที่เกิดเหตุแน่ๆ พอเขาเหลือบดูเวลา มันก็บ่าย 3 แล้ว เป็นเวลาที่คนร้ายต้องไปหาตาโล้นแน่ พระเอกเลยโทรหาลี่จือ ลี่จือบอกกับพระเอกว่าตาโล้นเนี่ยตายแล้ว พระเอกก็เลยบอกให้ลี่จือไปที่ห้องดับจิตด่วน เพราะคนร้ายอาจซ่อนตัวอยู่ที่นั่น พอวางสายลี่จือเขาก็รีบวิ่งไปห้องดับจิตนะคะ ซึ่งคนร้ายมันก็อยู่ที่นี่จริงๆ ทั้งสองได้ต่อสู้กันอย่างม่วนกุ๊บ ทำให้คนร้ายพลาดท่าล้มลง ลี่จือเดินไปกำลังจะใส่กุญแจมือคนร้าย คนร้ายเลยฟาดขมับของลี่จือ ทำให้ลี่จือล้มลงนะคะ คนร้ายรีบลุกขึ้นมาแล้วจับมีดเสียบท้องของเขาจนบาดเจ็บสาหัส พอเรื่องนี้ไปถึงหูผู้การ เขาเลยมาบอกให้เฉินชุนถอนตัวในคดีนี้เสีย เพราะเฉินชุนทำให้ตำรวจต้องบาดเจ็บ และคดีก็ไม่คืบหน้า แต่พระเอกก็ขอโอกาสอีกครั้ง ผู้การเลยให้เวลาพระเอกแค่ 24 ชั่วโมง พระเอกเริ่มต้นสืบหาเบาะแสใหม่ และพวกเขาก็ได้รู้ว่าผู้ต้องสงสัยในคดีนี้ก็คือ สมาชิกหนึ่งในแก๊งมือผี ซึ่งเขาอาศัยอยู่ในเขตตะวันตกของเมือง พอรู้แบบนั้นพวกตำรวจก็ไม่รอช้า รีบออกไปหาหมอนั่นทันที ชายคนนี้เขาชื่อจางจิ้ง ซึ่งเดิมเขาเป็นเถ้าแก่ร้านขายโลง แต่เขาก็ได้หายตัวไป พวกตำรวจไปหาจางจิ้งที่ร้าน แต่ก็ไม่เจอเขานะคะ แล้วพวกตำรวจก็เลยมาหาเขาที่บ้านแทน พวกเขาได้เจออุปกรณ์เกี่ยวกับการโจรกรรมสุสาน พอเสินชุนเดินเข้าไปในห้องกลิ่นเหม็นคาวก็โชยมา พระเอกมองไปที่ผนังห้อง ซึ่งเห็นรูปรูปหนึ่ง แล้วเขาก็ได้เปิดรูปนั้นออก ในหลังรูปมันเป็นประตูที่เดินลงไปยังห้องใต้ดิน พอพวกตำรวจเดินลงไป ในห้องใต้ดินนี้มีเทียนใต้ เหมือนเตรียมกำลังจะทำพิธีอะไรบางอย่าง และมีรูปคนที่ตายแปะอยู่ ซึ่งรวมกัน3จิตเหลือแค่7วิญญาณ พระเอกเลยเดินไปหยิบรูปดู ซึ่งรูป7วิญญาณนี้มันเป็นรูปของแฟนของเขาหานปิงนั่นเองค่ะ พระเอกทราบทันทีว่าแฟนของเขากำลังตกอยู่ในอันตราย ภาพก็ได้ตัดมาที่หานปิง ซึ่งรถของเธอก็จอดเสียอยู่นะคะ จู่ๆก็มีรถตู้สีดำวิ่งมา แล้วเอ่ยถามเธอว่ารถเสียเหรอ เธอก็ตอบไปว่ารถเสียค่ะ และชายคนนั้นเขาก็บอกว่าสงสัยแบตหมด ซึ่งมันบอกว่าในรถของมันมีสายพ่วงแบตให้ มันจะต่อแบตให้เอง พอชายขาเป๋จางจิ้งลงมาจากรถ เธอก็เริ่มสงสัยทันทีว่าหมอนี่มันคือคนร้าย เธอรีบเข้าไปอยู่ในรถแล้วล็อกประตู ทันใดนั้น พระเอกก็โทรมา พอเธอกดรับโจรจางจิ้งก็ทุบกระจกรถของเธอ แล้วมันก็รับโทรศัพท์ของพระเอก แล้วก็บอกพระเอกว่าให้มาหามันคนเดียวเสินชุนรีบออกมาหานายจางจิ้ง พอถึงจุดหมาย นายจางจิ้งก็ล่อพระเอกวิ่งเข้าป่าทำให้พระเอกวิ่งตามไป แล้วก็หลงกลมัน พระเอกถูกจางจิ้งตีนถีบลงไปในหลุม พอพระเอกลุกขึ้นมาก็มองไปรอบๆ ที่นี่มีแต่ผ้ายันติดอยู่เต็มไปหมด พระเอกเดินเข้าไปด้านใน แล้วก็เปิดประตูในห้องนั้น ซึ่งข้างในเนี่ยมีเทียนจุดทำพิธีอะไรบางอย่าง แล้วพระเอกก็มองไปเห็นโลงศพขนาดใหญ่อยู่กลางห้อง มันเลยทำให้พระเอกนึกว่านางเอกอยู่ในโลง เขาก็เลยรีบงัดโลงออกมา พอโลงเปิดกลิ่นเหม็นคาวก็ฟุ้งออกมาทำให้พระเอกหายใจไม่ออก และก็ล้มลงไป ภาพก็ได้ตัดมาที่หานปิง พอเธอฟื้น ปรากฏว่าเธอกับรถก็อยู่ในหน้าผาแล้ว เธอเลยบีบแตรเพื่อขอความช่วยเหลือ ซึ่งเหล่ากลางที่เขารอพระเอกอยู่ก็ได้ยินเข้า และพากันมาดู แต่รถของเธอก็ได้ตกลงเหวไปแล้ว เหล่ากลางก็เลยพากันไปช่วยเธอ ภาพก็ได้ตัดมาที่สุสาน นายเป๋จางจิ้งเดินเข้ามาพร้อมกับบอกเสินชุนว่าหานปิงไม่ได้อยู่ที่นี่ มันไม่ได้อยากฆ่าหานปิง แต่มันจะฆ่าพระเอก มันจะเอาวิญญาณของพระเอกต่างหาก มันเลยจับตะปูออกมาพร้อมกับค้อน เดินไปหาพระเอก แล้วกำลังจะตอกตะปูใส่หน้าผากของพระเอก พระเอกเลยลืมตาขึ้นมา แล้วจับมือของนายเป๋เขวี้ยงมันจนล้ม นายจางจิ้งเลยถามเสินชุนว่ามันเกิดอะไรขึ้นกันแน่ เอกบอกกับนายจางจิ้งว่านายเกิดภาพหลอน ยิ่งทำให้จางจิ้งโกรธจัด พระเอกก็บอกให้มันใจร่มๆ เพราะถ้าจางจิ้งใจร้อน พิษในตัวของจางจิ้ง มันจะทำลายตัวเขาเองนะคะ พระเอกก็ค่อยๆเดินมาจับจางจิ้ง แล้วกำลังจะใส่กุญแจมือ แต่ก็มีค้อนมาฟาดกระบาลของพระเอก จนทำให้พระเอกล้มลง มันคือหมอดูหน้ากากแอคชั่นนั่นเอง พอจางจิ้งเม่าเห็นแบบนั้น ก็บอกให้หมอดูทำพิธี เพราะมันจะเลยเวลาแล้ว แต่หมอดูก็เก็บปืนมายิงจางจิ้งจนบาดเจ็บ แท้จริงแล้วเขาต้องการฆ่าจางจิ้งเม่า ซึ่งพระเอกที่นอนอยู่เขาก็ได้ยินทุกอย่างนะคะ พอพระเอกลุกขึ้นมาได้ ก็เตะหมอดูจนล้มลง มันเลยทำให้หน้ากากของมันกระเด็นออก ที่แท้หมอดูก็คือเหล่าหลินนั่นเองค่ะ มันยิ่งทำให้จางจิ้งไม่เข้าใจ และอยากรู้เหตุผลกับเหล่าหลินว่าทำไมเขาถึงทำแบบนี้ เหล่าหลินเลยบอกว่าเมื่อ 3 ปีก่อนที่พวกเขาออกมาจากสุสานแล้วเกิดเหตุรถชนกัน มันคือรถของเมียและลูกของเขานั่นเอง เขาแค้นจางจิ้งมาก เขาง้างปืนจะยิงกระบาลของจางจิ้ง แต่พระเอกก็รีบมายืนกันไว้ซะก่อน แล้วพระเอกก็บอกให้เหล่าหลินใจเย็นๆ แต่เหล่าหลินเขาก็ลั่นไกใส่จางจิ้งนะคะ มันทำให้จางจิ้งหลบได้ทัน จางจิ้งเลยกลิ้งไปพิงก้อนหินที่มีกลไกประตูใต้ดิน และเขาเลยงัดกลไกนั่น มันเลยทำให้เหล่าหลินตกลงไปในหลุมนั่น แต่พระเอกก็คว้ามือของเหล่าหลินทัน ซึ่งเหล่าหลินก็บอกให้พระเอกปล่อยมือนะคะ จะอ้อนวอนพระเอกยังไง พระเอกก็ไม่ยอมปล่อยมือ เขาเลยบอกกับพระเอกว่าเขานี่แหละเป็นคนฆ่าอาจารย์ของพระเอก มันก็ทำให้พระเอกอึ้งไปอยู่พักหนึ่งนะคะ และเขาเลยขอร้องให้พระเอกปล่อยมืออีกครั้ง ด้วยตัวของเหล่าหลินค่อนข้างอ้วน มันเลยทำให้พระเอกตะลูดตกลงไปด้วย แต่เหล่ากลางกับลูกน้องของพระเอกหาที่นี่เจอ แล้วก็เข้ามาช่วยดึงพระเอกขึ้นมาได้ทัน ต่อมาเหล่าหลินก็เลยให้การกับตำรวจว่าเมื่อ 3 ปีก่อนจางจิ้งได้มาจ้างเขาให้เป็นหูเป็นตาในการสืบเรื่องของราชวงศ์ถัง แล้วอาจารย์ของพระเอกก็เข้ามาเห็นเหตุการณ์เข้าพอดี เขามาจับพวกโจร 500 ซึ่งนายจางจิ้งก็เลยบอกให้เหล่าหลินเนี่ยเก็บตำรวจคนนี้ซะ ด้วยความที่ว่ากลัวตำรวจจะจับเหล่าหลินเลยใช้ประแจฟาดเข้าขมับของอาจารย์จนดับแนว และทุกคนก็ขึ้นรถตู้หนีออกมาจากที่นั่น พวกเขาขับมาถึงทางแยก รถตู้ของพวกเขาก็ได้ชนเข้ากับรถของเมียและลูกของเหล่าหลิน ซึ่งมันเป็นเหตุให้เมียและลูกของเขาตาย หลังจากนั้นเขาก็เลยเริ่มแก้แค้น โดยการเอาผงเบนเฮนไปไว้ในโลงนั่น พวกมือผีเข้ามาเลยถูกสารนั่น แล้วเขาก็ปลอมตัวเป็นหมอดู พระเอกเลยถามหลานหลิงว่า แล้วศพของอาจารย์ของเขาอยู่ไหน หลานหลิงเลยบอกที่ซ่อนของศพ และพวกตำรวจก็ไปหาศพจนเจอนะคะ ซึ่งหนังก็ได้ตัดจบเพียงเท่านี้ค่ะ สวัสดีจ้า